สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Ranger กัน เพราะว่าเราไม่ได้เจอน้องเขานานแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เล่น Pyro กันเนาะ เพราะช่วงนี้ฮะมันจะวนอยู่ Berserker Adventure Mage อยู่ประมาณนี้ฮะ นานๆทีก็จะมี ไม่นานๆทีก็จะมีบางวันที่มี Ripper บ้าง แต่ Ranger กับ Pyro นี่ไม่ค่อยเห็นแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เล่น Ranger กันฮะ โอเค Ranger แบกออกมาฮะ แล้วก็มีอุ้ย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 เดี๋ยวนะ ผมซื้อของก่อนฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เหลือตังค์2 บาทซื้อมา ซื้อมีด <laughs> ซื้อมีดมาฮะ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ด้วยเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ วางของไว้แบบนี้ แล้วไปกันเลยฮะ เรามีตาหัวใจ ตาหัวใจ แล้วก็จะมี customer card ด้วยนะฮะ แล้วก็มี Whetstone ด้วย แล้วก็ dagger dagger เราตีไปฮะ ได้อยู่นะ เราได้ debuff มาฮะ แค่มีตากะโหลกมันนี่ก็โกงมากแล้วนะครับ โกงมากๆแล้ว แล้วก็มี Lucky Clover ออกมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอามาแลกแส้เลยเหรอ เดี๋ยวแส้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ แส้เราเล่นกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาไงดี คืออย่างงี้ฮะ เรายังไม่ได้เล่นแส้กุหลาบที่เป็นสาย Poison Ivy นะฮะ ยังไม่ได้เล่นเลย ผมก็เลยคิดว่า จะเล่นสักหน่อยไหม คือไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ เราเล่นแส้มาหลายวัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองสักหน่อยแล้วกัน หยิบอันนี้ออกมาฮะ แล้วก็เอา Lucky Clover มาหน่อย โอเค ประมาณนี้ reroll 1ที มีหอยทาก1ตัวมาช่องมาหน่อยฮะ แล้วก็ขายมีดไป ผมไม่ได้เล่นสาย stun นะฮะ ไม่ได้เล่นสาย stun เดี๋ยวมันจะแบบเกินงบไปฮะ เกินงบไป reroll 1ทีมีกูเบิร์ด1ตัว กูเบิร์ดตัวนี้ ต้องใช้นะฮะ ต้องใช้ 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 โอเค เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ wave แรกก็จัดของซะแล้ว อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ฮะ 1 2 อันนี้วางไว้ข้างนอกนะฮะ แล้วก็ Healing Herb แล้วไปกันต่อฮะ เอามาทำอะไรเนี่ย Healing Herb เป็นของ เขาเรียกเป็นของธรรมชาติของ Nature นะฮะ ของ Nature เวลาแบบว่าเราไปวาง Poison Ivy เนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้ของ Nature ในการวางประจำจุดนะฮะ ก็หอย เปลือกหอยด้วย เปลือกหอยด้วย โอเค แล้วก็มีเจ้าอิสลามไทม์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ วันก่อนเขาเล่นคู่กับ Smelly Wall ใช่ไหม เล่นคู่กับ Smelly Wall ฮะ แต่ทีเนี้ยคุณสมบัติของมันน่ะ ผมมองว่ามันยังไม่ได้เด่นเรื่องการทำพิษมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ถามว่ามีไหม มันก็มี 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 เอาไงดีเรา ผมก็อยากจะได้อิสลามไทม์นะ อยากได้อิสลามไทม์ฮะ หนักใจละ หนักใจแล้ว ถ้าสมมุติเน้นไปที่สายพิษมันก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าสมมุติจะเป็นกูเบิร์ด เน้นเด้งกูเบิร์ดมันก็จะไปทางนี้นะฮะ เอ๊ะ เอาไงดีเรา เอาเป็นเน้นเด้งกูเบิร์ดก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็กูเบิร์ดตัวนี้ ไม่เอาแล้วกัน ไม่เอาหยิบอันนี้มาฮะ หยิบอันนี้มา 1 2 3 4 โอเค ทำไมผมแลกตัวเล็กมา เพราะว่าตัวเล็กมันสามารถวาง <chuckles> งี้ได้ไง แล้วนี้ขายทิ้งไปฮะ ไม่ใช้แล้ว reload 1ทีมีช่องตรงนี้1ล็อกล็อกล็อก ฮะ แล้วก็ sand ตรงนี้ เมื่อกี้เซอร์แซนผมก็ไม่ได้ซื้อนะฮะ เผื่อใครสังเกตนะครับ ไม่ได้ซื้อนะ ครับ แค่นั้นแหละ แค่ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้พูดนะ ไม่ได้จะบอกอะไร <chuckles> แค่ไม่ได้ซื้อฮะ ผมไม่ได้อะไรนะ อันนี้วางตรงนี้ฮะ 1 2 เอ้ย อันนี้วางนี้ถูกแล้วฮะ แล้วก็ อันนี้บลูเบอรี่ เดี๋ยวซื้อหมดเนี่ย ไปกันต่อครับ อย่างละ2บาท 2บาทฮะ ได้อยู่ ไปตรงข้ามฮะ Forging Hammer Forging Hammer เราตีไปก่อนฮะ Humify 20% จากตัวนี้นะครับ Amulet of Light เราตีไปฮะ damage เราได้อยู่ฮะ เด็ดดวงอยู่เหมือนกัน เราตี แต่เราใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะฮะ ค่อนข้างเยอะ หยิบช่องมาครับ 1 หน่วย แล้วก็เอานี้มา 1 อันนี้มา 1 อันนี้มา 1 reload 1ทีปอกคอมาแล้วฮะ 8 บาท 8 บาทเลยนะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมขยับของนิดนึงนะฮะ นิดเดียว นิดเดียว นี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ นี้1 นี้2ครับ บลูเบอรี่ขึ้นไป อันนี้วางไว้ แล้วก็เปลือกหอย เก็บไว้ก่อนฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวนี้เล่นสายดูดเลือดอีก คือแบบว่าชอบมากๆเลยนะ แบบสายดูดเลือดฮะ ยิ่งค่ารักเยอะๆ จะว่าไปค่ารักเราไม่มีนะฮะวันนี้ ไม่มี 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 แต่ถ้าสมมุติจะให้ดีนี่เราต้องมีเกราะศักดิ์สิทธิ์1ตัวนะครับ ในการเปลี่ยนปลอกคอนะ เปลี่ยนปลอกคอให้มันเป็นไอ้เจ้าปลอกคอเพิ่มค่ารักอะ แล้วก็จะมีปลอกคอที่เป็นดูดเลือด สัก 2-3 อันเนาะ นี่คือวางแผนไว้นะ <chuckles> คิดไว้ก่อน คิดไว้ก่อน reload 1ทีมีธนูใหญ่ออกมา เอ๊ะ แล้วมี Healing Herb มาฮะ อยากชอบนะ ผมชอบมากๆเลย Healing Herb อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ นี้1 นี้2ครับ แล้วก็ เอ๊ะ อือ อา อือ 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 เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ 1 แล้ว 2 ครับ อันนี้วางไว้ข้างล่างนี้ ปลอกคอครับ วางไว้นี่ อย่างน้อยก็จะให้มันคลิๆหน่อยฮะ ไปกันต่อครับ แล้วคูเบิร์ต2ตัวนี้จะรวมเมื่อไหร่ รวมก็ต่อเมื่อเรามีแครอท2หัวนะฮะ แครอท2หัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมจะไม่รวมกับไอ้คูเบิร์ตพิษนะ ไม่รวมฮะ ไม่รวมเป็นคูเบิร์ตพิษนะ เอ้ย เรารวมไม่ได้นี่หว่า เราไม่ได้รวมกับขวดยาพิษ เรารวมกับเห็ด นั้นรวมไม่ได้ แต่ทีนี้ผมอยากจะรวมเป็นคูเบิร์ต เอ้ย คูเบิร์ตแครอทนะฮะ เพราะว่าเราจะได้เพิ่ม max เลือดด้วย เพราะว่าอย่างด้วยความที่นิสัยของผมอะนะ ไม่ชอบใส่เกราะฮะ มันอึดอัด แล้วก็ เอ้า มีเกราะออกมา <laughs> เฮ้ย มีเกราะออกมา ซื้อมาก่อนแล้วกันนะ ล็อกนี้ ซื้ออันนี้ ล็อกอันนี้ โอเค ยังไงเนี่ย เฮ้ย ปากบอกก็ไม่ชอบอะ เออ ปากบอกไม่ชอบแต่เราก็ใจใส่จังเลย ไปกันต่อครับ อันนี้ปลอกคอนี้อันเดียวพอนะฮะ อันเดียวพอ เพราะว่าเราต้องมาเร่งค่ารักนะฮะ เอามาเร่งค่ารัก โอเค เอามาเร่งค่ารัก ตอนนี้ค่ารักเราไม่มี แล้วตอนนี้เราใช้ stamina เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีดาวทองนะ ดาวทองครับ ดาวทอง ดาวทองที่ได้จากการสุ่มตัวละครนะครับ เราไม่มี เราไม่มีก็เลยแบบ จำเป็นนะครับ จำเป็น ไปตรงข้ามมาติด debuff อยู่ แต่เลือดเราไหลฮะ เลือดเราไหล ฝ่ายตรงข้ามมีหนังสือแดง แล้วหนังสือแดงทำไมเขาวิ่งไวๆ เนี่ยมีเป็นร้อยเลยฮะ เวลาเราเล่นไม่เห็นมันจะไวขนาดนี้ ใช่ไหม ใช่ โอเค ล็อกไว้ฮะ ดาวนี้พอแล้ว หยิบอันนี้มาครับ 1 2 อันนี้มาฮะ แล้วก็ขายอันนี้ไป1อัน แล้วก็เปลือกหอย1อันซื้อนี้มา โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ
Okay.
ไปตรงข้ามมีแส้เหมือนกันฮะ แถมมีมีดอีก2อัน น่าหนักใจฮะ เขาเป็นไอ้นี่ด้วยอะ Nice to meet you ฮะ Nice to meet you เรามีบัฟขึ้นมาฮะ เล็กน้อย เล็กน้อย เราเด้งขึ้นมาหน่อย เด้งขึ้นมา regen เรามี 8 หน่วยเนี่ย ค่ารักเรามีเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวหาปลอกคอเพิ่มกัน หาปลอกคอเพิ่มกันฮะ แล้วก็ของที่เราจะเล่นวันนี้ฮะ Poison Navy หยิบมา ปั๊บ โอเค แครอทมา1หัวอันนี้มาฮะ reload 1ที ล็อกอันนี้ไว้ แล้วมีโล่มาอีก1อัน น่าสนใจโล่ ซื้อมาทำไมก่อน เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนฮะ ล็อกไว้ก่อน จะใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ นี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อฮะ
Okay.
หนามมา หนามมีได้มาแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาธนูขายทิ้งนะฮะ เพราะเรามีจุดที่แบบว่าสามารถเพิ่มค่ารักจากแหล่งอื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าคริ 57 58 อุ้ย เลือดเราไหล เลือดเราไหล ฝ่ายตรงข้ามมันแทรกมังกร ไม่ใช่ คาถามังกรฮะ คาถามังกร หยิบนี้มาฮะ 1 2 ครับ รีโล ผมหาช่องสักหน่อย หยิบอันนี้ออกมา นี่ตาเลือดอยู่ตรงนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ โอเค มาแล้ว มาแล้ว เกราะมาแล้วฮะ Poison Ivy มีเกราะ 90 หน่วย Humify 20 ฮะ มี Regen ด้วยนะฮะ ตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างพิษให้เขา ทำไมฝ่ายตรงข้ามโดนพิษกันเบาๆ ดูดิ 6 7 8 8 หนามเราน้อยฮะ 50 ฝ่ายตรงข้ามมีการลบ debuff ด้วย ลบ debuff นี่ลบ debuff ได้ฮะ เราตีสรุปแล้วเราเล่นอะไรเนี่ย <laughs> เราเล่นอะไรเนี่ยฮะ Poison Ivy ฮะ Poison Ivy เดี๋ยวนะ อันนี้คือเกาะมูล Power Moon นี่ไง ของดีฮะ หยิบอันนี้ออกมา หยิบบลูเบอรี่ออกมา แล้ว เอ้ย หยิบบลูเบอรี่ออกมา อันนี้ก็หยิบมาได้ฮะ reload 1ที ล็อกอันนี้ไว้ สับปะรดมาแล้วฮะ โล่เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ แล้วก็ มีหอยทาก หอยทาก อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ได้ อันนี้วางไว้นี้ก่อน ล็อกไว้ฮะ แล้วก็ที่เหลือค่อยว่ากันฮะ ไปกันต่อครับ ก็ดันมี power moon มานะฮะ power moon เนี่ยมัน combo กับชุดเกราะ moon ของเรานะฮะ เพราะว่าชุดเกราะเด้ง1ครั้งเราสามารถสร้างปิดตาได้1หน่วยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เด้งมาเห็นไหม เด้งมา เด้งมา นี่เราฮิวด้วยฮะ แม็กเลือด130หน่วย แล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นคาทูลู แต่เราเสียเปรียบฮะ คาทูลูมันเด้งดี แล้วมันคริ100ฮะ คริ100 Empower เราขึ้นมา คารักเราขึ้นมา เราตีเราคริ48เราคริ โอ้โห เบาจัด เบาจัดจัด หยิบอันนี้มาฮะ1สับปะรดมา1หมดแล้วบางตัง ซื้อนี้มาฮะ เอาอันนี้มาด้วย แล้วก็ขายนี้ไป2บาท 2บาท เดี๋ยวนะ สับปะรด สับปะรดวางไว้นี่ได้ไหม ได้ฮะ อันนี้วางนี้ได้ไหม ได้อีก อันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ โอเค ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็เหลือตังกี่บาท อันนี้ขายไป ยังขาดอยู่บาทนึง อันนี้ขายไปฮะ แล้วก็ซื้อนี่วางไว้ตรงนี้ จะว่าไปกล้วย กล้วย กล้วย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม อันนี้วางไว้ท่านี้แล้วกัน อ่ะ วางไว้ท่านี้ แฟร์ๆฮะ นี่วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ เราจะได้เปิดอมตะได้นะฮะ เปิดอมตะได้ ฝ่ายตรงข้ามมีก่อมูลเหมือนกัน ของเรามีอะไรลบ debuff บ้าง <laughs> มีหอยทากครับ อ้อนวอนครับละ เราตีไปฮะ หนามก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ฮะ สับปะรดเราวิ่งช้า ตอนนี้เราเปิดอมตะแล้วฮะ สับปะรดเรา 2.75 วินาที ก็คือช้ามากนะฮะ ช้ามาก เพราะว่าเราไม่มี heat ไง ไม่มี heat นะ Empower เราขึ้นมาแล้ว เราตีฝ่ายตรงข้ามเป็น Excalibur damage 29 ฮะ ขออีกทีนึง พิษเราแค่ 16 เองฮะ ยังน้อยมากๆอยู่เลย หยิบนี้มาฮะ 1 ล็อกกระต่ายไว้หน่อยฮะ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ กระต่ายเป็นอะไรอะ เป็น อะ เป็นของธรรมชาติเหรอเราอะ โอเค ตังกาบาทรีโล เอามูลออกมาอีกอันหนึ่งฮะ ขออีกทีหนึ่ง นี่ไง สับปะรดนี่ไง แล้วก็นี่ มาแล้วฮะ ปลดล็อกไปฮะ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ ส่วนไอ้ปลอกคอนี้เดี๋ยวผมจะมารวมกับดูดเลือดนะฮะ ไปกันต่อครับ ของมาแล้ว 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 ไปตรงข้ามเป็น Excalibur อีกแล้วฮะ Excalibur ตอนนี้เกราะเรามี150หน่วย 130 เราตีไปเปิดอมตะด้วยฮะ เรามีสามารถ เดี๋ยวสรุปแล้วเราลบพิษได้ไหม ปิดตาเขาลบไหม เขาอะไรลบอ่ะ เขาอะไรลบ ไอ้นี่เหรอ ตีไปฮะ ตีไปฮีทเขาขึ้นมา เราปิดตาอยู่ เราตีไปฝ่ายตรงข้าม 200 กว่ายังไม่ลงเลยฮะ เอาตี 90 100 90 100 40 40 ขออีกทีนึง อีกที ติดพิษเบามากฮะ เบามากๆเลย อ่ะ โอเค คูเบิร์ตผมออกมาแล้ว เดี๋ยวผมซื้ออันนี้มา 1 อัน ซื้อนี้มา 1 อัน โอเค 2 อันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ รอก่อน หรือว่าผมขายนี้ไปซื้อสับปะรดมาแล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ สับปะรดลูกที่2ฮะ แล้วก็กูเบิร์ดผมมาแล้วกูเบิร์ดผมมาแล้วโล่120พอๆกันนะแล้วฝ่ายตรงข้ามมี stun นะมี stun โอเคเราเปิดอมตะได้ฮะเปิดอมตะได้ เดี๋ยวผมซื้อมงกุฎเพิ่มดีกว่า ผมว่าต้องซื้อเพิ่มฮะ70 190 50ขออีกที คลิแล้วฮะคลิแล้วคลิแล้วคลิออกแล้วฮะคลิออกแล้วโอเคนี่ล็อกไว้เลยฮะล็อกไว้เลยเรามี2ดอกแล้วนะ2ดอกแล้วฮะหยิบอันนี้มาปุ๊บแล้วเอากระต่ายผมขายนี้ไปซื้อนี้มาฮะแล้วก็ขยับนี้ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่วางไว้ตรงนี้ฮะเหลืออีกช่องหนึ่ง เหลืออีกช่องอ้าวเหลืออีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งอะไรมันเป็นไอ้นี่บ้างไหมอันนี้ล็อกไว้ <chuckles> มีไหมมีไหมมีไหมไม่มีเหรอ ไม่มีนะฮะไม่มีเดี๋ยวจะได้บลูเบอร์รี่ลูกเนี้ยเดี๋ยวว่างๆค่อยจัดของใหม่ฮะไปกันต่อครับ เมื่อกี้ก็ขายไปนะขายของไปเรื่อยฮะฝ่ายตรงข้ามเกราะมูลเหมือนกันแต่เกราะเขามีแรงกว่าทำไมเขาแรงกว่าอ๋อเขามีโล่เขามีโล่ฮะเรามีกูเบิร์ดตัวหนึ่งฮะช่วยกันเด้งแต่กูเบิร์ดเราเด้งไวมากนะฮะอิสลามทำช่วยเด้ง1ฮิตแล้วก็เจ้าไอ สกอร์ <chuckles> ตากะโหลกตากะโหลกเราก็เด้งไวนะฮะ 1.4 เองแป๊บเดียวเองฮะเอาตี 90ไม่เห็นจะตีคือความเร็วเขาช้ามากเลยนะ ช้ามากๆเลยอะหยิบอันนี้ออกมาฮะแล้วก็ reroll 1ที มังกรนะ <chuckles> มังกร อะวางไปเล่นๆก่อนแล้วกันฮะ reroll นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วกล้วยลูกหนึ่ง เดี๋ยวค่อยจัดของ reroll Lucky Clover 1อัน แล้วก็มี wave ที่15แล้วเนาะ Lucky Clover ซื้อมาฮะไปกันต่อครับ ไปตรงข้ามกูเบิร์ด3ตัวเป็น standard กูเบิร์ดหมดเลยเอ้ยไม่ใช่มีชีสกูเบิร์ดฮะเหลืออะไรเนี่ยเหลือไอ้นี่เหลือ Steel กูเบิร์ดนะฮะ Steel กูเบิร์ดตัวเดียวแต่เขาน่าจะไม่เล่นแล้วล่ะหรือเปล่า จะว่าไปหาดาบไม้ไม่เจอหรอหรือยังไง ตอนนี้ไปตรงข้ามติดพิษ29 31หน่วยฮะช้า ช้า ช้าจัดๆอ่ะตีไปฮะ ติดพิษไป41หน่วยแล้วก็เอานี้มาอีกอันเอ้าแล้วเราอ๋อ เพิ่งจะออกมาเหรอเนี่ยอากาลิกฮะจะว่าไปเมื่อกี้ผมคิดว่าจะไม่ได้ด้วยนะ จะไม่ได้ด้วยฮะ อ่ะหยิบมาหน่อยแล้วกันฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เรามี mana อยู่ลูกหนึ่งก็จริงอ่ะแต่ทีนี้ mana orb เราน่าจะทำงานไม่ได้ฮะ mana orb น่าจะทำงานไม่ได้แล้วตอนนี้เราโดนตัดเลือด 10% ฝ่ายตรงข้ามเล่น Dragon Knight ฮะมันเด้งเอาเด้งเอาดูโล่มันดิ600กว่าฮะ600ดูดิเฮ้ยมันไม่ใช่ stamina แต่โล่นี่ก็เด้งเอาเด้งเอา900เข้าไปแล้วฮะ แล้วเราไม่มีเจาะเกราะ เจาะเกราะ980 900เราตีไปฮะเรานวดของก่อนเราไม่ใช่นวดของเรานวดไอ้นวดนี่ก่อนนวดไปฮะนวดไปแล้วตอนนี้เราก็เฮ้ย stamina เราก็มีโบนัสอยู่ฮะแล้ว max เลือดเราก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันอ้าวเกราะเขาเหลือ600แล้วฮะเหลือ400เราตีไปนวดไปเหลือ300ฮะ390ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามติดพิษ55หน่วยเลือดมี 1,000 ก็จริงเราตีไปตีไปฝ่ายตรงข้ามมีโล่ขึ้นมาอีก300เราก็ตีต่อฮะ max เลือดเรา 1,000 เอาใครจะถึกกว่ากันฮะจะเต่าก็เต่าตีบ่อยๆก็นวดเหมือนกันนะเราตี210ตีช้าๆแต่ก็ได้เรื่อยๆเหมือนกันนะฮะแล้วเมื่อกี้ fatigue เท่าไหร่เนี่ย fatigue เท่าไหร่เกมยาวได้40วินาที <laughs> โอเค ไป wave ที่17ฮะมีแครอทอยู่1หัวเดี๋ยวผมมาวางไว้นี่แล้วกันช่วยกันเด้งหน่อยฮะแล้วก็ ขวดยา วางไว้ตรงนี้ วางไว้นี่1 <laughs> โอเค reroll บลูเบอรี่มาอีกหน่วยหนึ่งฮะมีที่วางไหม มีที่วางตรงเนี้ยที่เป็นสับปะรดนี่แหละที่วางสับปะรดฮะล็อกอันนี้ไว้หน่อย wave หน้าเจอกันฮะ wave หน้าเจอกันแล้วก็ แอบเสียดายนะเนี่ยเสียดายเสียดายเสียดายงั้นเอามาวางนี่แล้วกันฮะเดี๋ยวจะได้มาเด้งไอ้ White Lily ช่วยกันฮะแล้วไปกันต่อครับ ไปตรงข้าม Danger Rang Danger Rang ฮะมีค้อนด้วย ค้อนด้วยเอ้ยมีโล่มีมีดมีโน่นนี่นั่นฮะเต็มไปหมดเลยแล้วเขาขโมย buff เราฮะ ขโมย buff เราแล้วฝ่ายตรงข้ามติดพิษบ้างไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ติดฮะฝ่ายตรงข้ามเปิด Divine Potion ไปหมดแล้วครับเปิดหมดแล้วเราตีไปฮะ Empower เราขึ้นเหมือนกันแล้วฝ่ายตรงข้ามขโมยไปเหมือนกันฮะเลือดเราไหลไหลเหมือนกันนะเราตี200 180 80 70ไม่ทันฮะ ไม่ทัน เจอพวกขี้ขโมยทั้งหลายนี่ว่าโอ้โหมันหายไปแถบหนึ่งเนี่ย แถบหนึ่ง <laughs> เอานี้มา1 2ครับแล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้เลย อือฮึ กระต่าย1ตัว อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้เหลือแครอท2หัวเอ๊ะยังไงไม่มีที่วางฮะไม่มีที่วาง เซ็งเลยขายนี้ไปฮะ1แล้วก็2โอเคหอยทากครับวางไว้ทางนี้นี่วางไว้นี่อันนี้วางไว้ได้เปล่าไม่ได้นี่หว่า วางไว้ท่านี้ โอเค ประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเว็บสุดท้ายครับ ไปตรงข้ามมีแส้กุหลาบเหมือนกันโล่เรามี200กว่าฮะนวดกันไปฮะนวดกันไปบลูเบอรี่ช่วยเด้งหน่อยครับช่วยเด้งหน่อยเราตอนนี้เราเปิดอมตะได้ฮะค่ารักเรามีอยู่4หน่วย5หน่วย4มันหายไปไหนแล้วเนี่ยไปตรงข้ามมีนกเหรอ มีนกปะไม่มีนี่ไม่มีโอ้โหดู buff มันดู buff มันเดี๋ยว ทำไมเขามี buff เยอะกว่าเราไอ้นี่ไงไพมาติกวานฮะเจ้าไม้บาตองทั้งหลายนะครับแล้วก็มีเจ้า By the Holy Light ด้วยที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเด้งของเขานะฮะของเราล่ะค่ารักเราหายไป <laughs> ติดพิษไม่เท่าไหร่ฮะติดพิษไม่เท่าไหร่เราจะต้องแก้เกมให้ดีกว่านี้ฮะสำหรับเส้นสายพิษเนาะโอเค History ครับ ไปตรงข้ามเล่นสายไพ่ฮะลดความเร็วไปที่ 0.5 ไปตรงข้ามเล่นไพ่แต่เขาไม่มีไอ้นี่นะของประจำอาชีพฮะ เปิดมาด้วย Fool เปิดมาด้วย Fool แล้วก็ reverse ฮะ reverse โอ้โห lover reverse lover โอ้โห <chuckles> เดี๋ยวนะ reverse กับ lover อ่ะมังกรมาแล้วมีเกราะมาเราเปิดอมตะหนึ่งทีฮะเราตีทันไหมเนี่ยตีอ๋อเรา slow มันก็ว่าอยู่มันตีช้าๆเอาตีไปตรงข้ามมีโล่อยู่190เกราะเราแตกไปแล้วฮะ เกราะแตกไปแล้ว ค่ารักเราเท่าไหร่เนี่ย11หน่วยฮะ11หน่วยค่าคีเรา 100% ฮะ 100% ฝ่ายตรงข้ามโล่500กว่าโดน damage ไปฮะแล้วเปิดไพ่ครบยังครบแล้วฮะครบแล้วเราฟาดต่อฝ่ายตรงข้ามมีฮิต62หน่วยเราฮิวขึ้นมาเราตีบ้างสิ ตีไม่ออกเหรอเราไม่ได้โดน debuff อะไรไม่ได้โดน debuff อะไรเราตี200หน่วยเราฮิวขึ้นมาบ้างฮะฮิวขึ้นมา51หน่วยฝ่ายตรงข้าม310 11 11 23ขออีกหนึ่งที ฮู้ <sighs> มังกรเขาฮะ ฮีทก็80อะ ฮีทก็80อะแสดงว่าไวมากๆเลยนะฮะไวมากๆเลยของเรานี่ความเร็วอยู่ที่ 1.3 เองพอดีว่าเรามีตาออคิดอยู่อันนึงนะฮะมันก็เลยแบบช่วยได้นิดๆหน่อยๆในการฮิลนะฮะแต่ถ้าสมมุติผมไม่มี White Lily เนี่ยผมน่าจะแตกเยอะกว่านี้น่าจะหนักกว่านี้อีกอะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะฝ่ายตรงข้ามเล่น Falcon Blade Falcon Blade น้องแมวแล้วมีกินนี่แลมโอเค เขาตีไป เราได้ buff มาฮะฝ่ายตรงข้ามมีโล่อยู่เหมือนกันมีโล่อยู่เราเปิดอมตะครั้งที่2ฮะหนามเราเพิ่มพูนขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามติดพิษเล็กน้อยฮะติดพิษเล็กน้อยEmpower เราขึ้นมา max เลือดเราขึ้น900แต่เลือดเหลือ500เราตีไปขออีกทีนึงอีกทีนึงเน้นๆเน้นๆไม่เข้าขออีกที ติดพิษตายฮะ ติดพิษตายแต่พิษเราไม่แรงเท่าไหร่เลยนะฮะขนาดสับปะรดเรา2ลูกนะแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามเขาก็มีการลบ debuff ของเราเหมือนกันมีไหม Defect debuff นี่ไง <chuckles> มีโอกาส Defect debuff ด้วย 2% ต่อค่าก็ประมาณนี้ หนามไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะไอ้ Poison Heavy ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเล่นทางสายอื่นนอกจากแส้หนามนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่า ดีกว่าอย่างเช่นสายเจ้า บัตรทอนอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าแส้เนี่ย คือมันตีครั้งหนึ่งมันจะได้หนามแค่1หน่วยเองนะฮะตี1ได้1นะตี1ได้1มันก็เลยแบบว่าสร้างพิษได้ทีละ2หน่วย2หน่วยกับแบบว่า ต้องหาบัฟอย่างอื่นที่แบบสร้างหนามได้มากกว่า1หน่วยอ่ะผมคิดว่ามันต้องพึ่งพาทางนั้นมากกว่ามันถึงจะได้พิษที่แบบแรงกว่านี้นะฮะโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ